สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะลูก เรื่องโจทย์ปัญหาของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 7.11 นะคะ 7.11 วันก่อนคุณครูให้การบ้านไปในหน้าที่ 91 เนาะ คิดว่าทุกคนน่าจะทำแล้วก็ส่งกันเรียบร้อยแล้ว แต่ที่คุณครูดูเนี่ยส่งกัน 10 กว่าคนเองนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เพราะฉะนั้นให้เข้ามาเรียนนะคะ แล้วก็ส่งงานเพิ่ม แล้วก็ทีนี้นะคะ ให้เปิดไปแบบฝึกหัดหน้าที่ 92 เราจะไปกันข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ใครไม่ทันนะคะ สามารถกดย้อนกลับไปฟังครูอธิบายใหม่ได้เนาะ ทีนี้ข้อที่ 5 นะคะ แผ่นยางปูพื้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ยาวด้านละ 0.2 เมตร ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะ ให้ลองวาดภาพเนาะ แผ่นยางปูพื้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมชนิดนี้ด้านทุกด้านเป็นยังไงกันเอ่ย ด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ เขาบอกว่ายาวด้านละ 0.2 เมตร เราก็ใส่ 0.2 เมตร เขาบอกอะไรอีก ด้านตรงข้าม ด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน อยู่ห่างกัน 0.18 เมตร ด้านตรงข้ามก็คือนี่ค่ะ 0.18 เมตร คือเขาบอกความสูงมาให้เรา ก็ถามว่าแผ่นยางชนิดนี้ 500 แผ่น มี 500 แผ่น ใช้ปูพื้นได้กี่ตารางเมตร ใช้ปูพื้นที่ได้กี่ตารางเมตร โจทย์ถามพื้นที่ เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ถามพื้นที่หนูก็ต้องใช้สูตรการหาพื้นที่ใช่ไหมคะ พื้นที่ของอะไร พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปขนมเปียกปูน ทีนี้เขียนสูตรเลย พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สูตรเหมือนเดิมนะคะ ก็คือฐานคูณสูง ทีนี้เราก็แทนลงไปในโจทย์เลย ฐานคือเท่าไหร่ลูก ฐาน 0.2 สูง 0.18 ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าแผ่นยางชนิดนี้มันไม่ได้มีแค่แผ่นเดียว มันมีกี่แผ่น มี 500 แผ่น เพราะฉะนั้นเราต้องการหาอะไร หาพื้นที่ใช่ไหมคะ ของแผ่นยาง 500 แผ่น พื้นที่ของแผ่นยาง 500 แผ่น เพราะฉะนั้นหนูต้องเอาไปคูณกับอะไรอีกลูก คูณกับ 500 อีกทีหนึ่งนะคะ หน่วยจะเป็นตารางเมตร ทีนี้เอา 0.2 คูณ 0.18 ถ้าเป็นทศนิยมแล้วมีจุดอยู่ด้านหน้านะคะ ให้ตัดจุดออกเหลือแค่ 2 คูณ 18 2 คูณ 18 เป็น 36 ที่เหลือคูณกับ 500 ทีนี้ 36 ตัวนี้หนูต้องมาใส่จุดอีกทีหนึ่งเนาะ หลังจุดตัวนี้มีทศนิยม 1 ตำแหน่ง 0.18 มีทศนิยม 2 ตำแหน่ง รวมกันเป็น 3 ตำแหน่ง นับมาจากด้านหลัง 3 ตัวค่ะ 36 เนี่ย มันใส่ได้แค่ 2 ตัว เพราะฉะนั้นหนูเพิ่ม 0 มาอีกตัวหนึ่งแล้วใส่จุด หน้าจุดไม่มีเลขเติม 0 เหลือ 0.036 คูณ 500 0 ข้างหน้าไม่มีค่าใช่ไหมคะ ก็เป็น 36 36 คูณกับ 500 6 5 30 3 คูณ 0 เป็น 0 3 คูณ 0 เป็น 0 3 5 15 ได้ 18,000 ทีนี้ใส่จุด หลังจุดมี 3 ตัวก็ใส่ 3 ตำแหน่งอีก คำตอบคือ 18 ตารางเมตร ได้เนาะ ทีนี้สรุปดังนั้น โจทย์ถามอะไรให้เขียนหลังคำว่าดังนั้นนะคะ แผ่นยางชนิดนี้ 500 แผ่น ใช้ปูพื้นได้ 18 ตารางเมตร วิธีทำกับคำว่าตอบนะคะ ให้หนูขีดเส้นด้วยไม้บรรทัดนะคะ 2 เส้น ตอบ 18 ตารางเมตร จบข้อที่ 5 นะคะ ทีนี้ถัดมาไปข้อที่ 6 อย่าลืมว่าถ้าเรื่องไหนที่เราอ่านแล้วไม่เข้าใจให้ลองวาดรูปเนาะ ข้อ 6 อุ้มทำมู่ลี่โดยตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ยาวด้านละ 5 เซนติเมตร เขาทำกี่แผ่น 400 แผ่น ใน 400 แผ่นเนี่ย อุ้มใช้กระดาษทั้งหมด 6,000 ตารางเซนติเมตร กระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ละรูป แต่ละรูปคือเขาอยากรู้แค่รูปเดียวว่ามันมีด้านตรงข้ามห่างกันเท่าใด โจทย์ให้หาด้านตรงข้าม หาด้านตรงข้ามคือหาอะไรเอ่ย หาความสูงนั่นเอง ความสูงของกระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จำนวน 1 แผ่น แต่ทีนี้เรารู้พื้นที่ ของ 400 แผ่น เราอยากรู้พื้นที่แค่แผ่นเดียวทำยังไงเอ่ย พื้นที่แค่แผ่นเดียวอยากรู้ทำยังไงเอ่ย เอาพื้นที่ทั้งหมดนะคะ หารด้วยจำนวนแผ่น พื้นที่ของกระดาษ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน 1 แผ่น เอา 6,000 ใช่ไหมคะ หารด้วย 400 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรเหมือนเดิม 6,000 หารด้วย 400 มี0ด้านหลังตัดเป็นคู่ได้ 2 คู่ เหลือ 60 หารด้วย 4 ได้ 15 เพราะฉะนั้น 1 แผ่นเนี่ยมีพื้นที่ 15 ตารางเซนติเมตร เราอยากทราบความสูงใช่ไหมคะ สูตรไหนเอ่ยที่มีความสูง ฐานคูณสูงใช่ไหมลูก ฐานคูณสูงก็คือสูตรการหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ใช้สูตรฐานคูณสูง เราอยากรู้ความสูงใช่ไหมคะ เราย้ายฐานมาฝั่งนี้ เวลาย้ายนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสมการ หนูจะไปเรียนอีกครั้งในชั้นป.6 ม.1 เวลาย้ายข้างเนี่ย มันคั่นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ย้ายฐานมาจะต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้าม ซึ่งเครื่องหมายตรงข้ามของเครื่องหมายคูณคือเครื่องหมายหาร เพราะฉะนั้น ฝั่งนี้นะคะ เขียนเหมือนเดิม พื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหารด้วยฐาน ย้ายฐานมาฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนี้เหลือแค่ความสูง ทำไมถึงต้องย้าย เพราะเราอยากรู้ความสูง อยากรู้อะไรให้เอาคำนั้นนะคะ ไว้ด้านนั้นให้มันเหลือแค่ตัวเดียว ทีนี้แทนค่าสูตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือ 15 หารด้วยฐาน ฐานคือเท่าไหร่ แต่ละด้านยาวด้านละ 5 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น ยาวด้านละ 5 ก็คือฐาน จะได้ความสูง 15 หารด้วย 5 คำตอบคือ 3 นะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตร เพราะฉะนั้นความสูงคือ 3 เซนติเมตร ทีนี้สรุปดังนั้น โจทย์ถามอะไร กระดาษสี่เหลี่ยมรูปขนมเปียกปูนแต่ละรูปมีด้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกันเท่าใด ด้านที่อยู่ตรงข้าม ห่างกัน 3 เซนติเมตรนะคะ ตอบ ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นเท่านั้นนะ ยกเว้นเวลาหนูวาดรูปนะคะ ให้วาดคร่าวๆ ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดก็ได้ โอเค ผ่าน ทีนี้การบ้านนะคะ การบ้านคือข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ในแบบฝึกหัด 7.12 เนาะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายวิธีทำนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กระเบื้องปูพื้นแผ่นหนึ่งผิวหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ลองวาดสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ทีนี้เขาบอกว่ามีพื้นที่โจทย์บอกพื้นที่ 340 ตารางเมตร และยาวด้านละ 20 เซนติเมตร พื้นที่ 320 ตารางเซนติเมตร ยาวด้านละ 20 เซนติเมตร สี่เหลี่ยมชนิดนี้ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นยาวด้านละ 20 เซนติเมตรเท่ากันหมดเลย ความยาวด้านเวลาเรานำไปแทนในสูตรเนี่ย มันคืออะไรลูก มันคือคำว่าฐานใช่ไหมคะ โจทย์ถามอะไร ด้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกันเท่าไหร่ โจทย์ถามด้านที่อยู่ตรงข้ามอีกแล้ว เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามก็คือโจทย์ถามความสูงว่ามันคือเท่าไหร่ สูตรไหนมีความสูง สูตรการหาพื้นที่ใช่ไหมคะ ก็คือฐานคูณสูง ฐานคูณสูง เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ด้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกันเท่าไหร่ เราก็คือให้เราหาความสูงนั่นเอง วิธีทำ ใช้สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนาะ เท่ากับฐานคูณสูง เราอยากรู้ความสูง เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายฐานมาฝั่งนี้นะคะ อยากรู้อะไรให้เอาสิ่งนั้นไว้ด้านใดด้านหนึ่งให้มันเหลือแค่ตัวเดียว ฝั่งนี้นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเหมือนเดิม ย้ายฐานมาเดิมมันเป็นเครื่องหมายหารย้ายมาอีก เดิมเป็นเครื่องหมายคูณย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งต้องเปลี่ยนเป็นหาร หารด้วยฐาน พื้นที่คือเท่าไหร่ลูก พื้นที่เขาบอกมา 320 หารด้วยฐานคือ 20 เพราะฉะนั้นความสูงนะคะไปหาเอาเอง แล้วก็สรุปตอบดังนั้นได้เลย ผ่านนะคะ ทีนี้ไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ทันไหม ใครไม่ทันนะคะ สามารถกด stop แล้วก็จดตามได้นะคะ หรือว่าใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ หนูสามารถกดให้มันย้อนกลับไปได้แล้วก็ฟังครูอธิบายใหม่ หรือถ้าใครฟังแล้วไม่เข้าใจจริงๆ ทำยังไง ทักมาถามคุณครูนะคะ ว่าครูคะข้อนี้หนูไม่เข้าใจ ทำยังไงดี โอเค ทีนี้ไปข้อที่ 4 นะลูก เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค ไปข้อที่ 4 เอ้ย ข้อที่ 4 ไม่ใช่ไปข้อที่ 2 ลูก ข้อที่ 2 กระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน วาดกระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ส่วนใหญ่โจทย์จะให้ทำเรื่องสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะ เพราะอะไร เพราะด้านทุกด้านมันยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกฐานมาด้านหนึ่ง ด้านอื่นก็เป็นฐานได้หมดเลย เพราะด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เขาบอกว่ามีพื้นที่ 360 ตารางเซนติเมตร พื้นที่ 360 ตารางเซนติเมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกัน 12 เซนติเมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกัน 12 เซน คือเขาบอกอะไรลูก บอกความสูงใช่ไหมคะ ความสูงคือ 12 เซนติเมตร กระดาษแผ่นนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ ความยาวรอบรูปคืออะไร ก็คือให้หนูเอาความยาวทั้ง 4 ด้านมาบวกกันนะคะ แต่สี่เหลี่ยมชนิดนี้ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ถ้าหนูรู้ความยาวด้านของด้านหนึ่งแล้ว หนูก็เอาความยาวด้านนั้นไปคูณ 4 ได้เลย ทีนี้เราหาความยาวด้าน ความยาวด้านก็คืออะไรลูก ก็คือฐานใช่ไหมคะ เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้ว ความยาวของด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานเนาะ เพราะฉะนั้นสูตรไหนมีฐาน สูตรการหาพื้นที่ใช่ไหมคะ ก็คือฐานคูณสูง พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือฐานคูณสูง หนูอยากได้ฐานใช่ไหมคะ หนูย้ายสูงไปฝั่งนี้ ให้ฐานมันอยู่ฝั่งนี้แค่ตัวเดียว ฝั่งนี้เขียนเหมือนเดิมเลย ข้างบนพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ย้ายความสูงมาแล้ว เปลี่ยนเครื่องหมายจากคูณเป็นหาร ทีนี้หนูแทนค่าสูตรลงไปนะคะ ทีนี้แทนไปแล้วพื้นที่ 360 หารด้วยความสูงคือ 12 ได้ความยาวฐานเป็นเท่าไหร่ ยังตอบไม่ได้นะ โจทย์ถามอะไรลูก กระดาษแผ่นนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ ดังนั้น กระดาษแผ่นนี้ มีความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปคือให้เอาฐานที่หนูหาได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เอาไปคูณอะไรลูก ไปคูณ 4 เพราะว่ามันมีทั้งหมด 4 ด้าน หน่วยเป็นเซนติเมตร ทีนี้โอเค ได้คำตอบแล้วก็ตอบตอบเลยเนาะ อย่าลืมทำการบ้านส่งนะคะ หลายคนที่คุณครูตรวจงานไปแล้วในเมื่อวานเนาะกลุ่ม C งานไม่เสร็จงานค้างเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นหนูไปเคลียร์งาน เราจะเจอกันอีกทีก็คือก่อนสอบปลายภาค ให้นำงานวิชาคณิตศาสตร์มาส่ง แล้วก็ เข้าทำข้อสอบให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะ มีการบ้าน2ข้อเนาะ แล้วก็เดี๋ยวส่งงานในลิงก์ เอาไว้เพียงเท่านี้นะลูก สวัสดีค่ะ